สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไปต่อไม่ไหวร้านพิซซ่าโฮมเมดชื่อดังเตรียมปิดสาขายอดฮิตพระราม 8 สิ้นเดือนนี้ หลังจากผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิดมาแล้ว มีหลายกิจการที่ไม่สามารถฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจได้ต่างทยอยโบกมือลาทั้งปิดสาขากระทั่งปิดกิจการไปเลยก็มีทำเอาแฟนๆใจหายไปตามๆกันล่าสุดเมื่อวันที่ 27 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาเพจ Facebook ร้านพิซซ่าชื่อดังอย่างร้านเกาะลันตาพิซซ่าออกมาประกาศปิดสาขาพระราม 8 โดยระบุว่าร้านเกาะลันตาพิซซ่า at พระราม 8 เปิดให้บริการวันสุดท้ายในวันที่ 30 เมษายน 66 ทางร้านขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและให้ความไว้วางใจใช้บริการทางร้านเสมอมาค่ะขอบคุณมากค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่ at ภูเก็ตทั้งนี้ทางร้านยังไม่ได้เปิดเผยว่าปิดสาขาดังกล่าวแล้วจะย้ายไปเปิดที่ไหนระบุเพียงแต่ว่าหากมีรายละเอียดการเปิดร้านใหม่ทางร้านจะอัปเดตทางหน้าเพจนี้ค่ะสำหรับร้านเกาะลันตาพิซซ่า at สะพานพระราม 8 เป็นอีกสาขาที่โดดเด่นและมีเมนูขึ้นชื่อคือพิซซ่าเตาถ่านและอาหารอิตาเลียนที่ถูกปากหลายคนจนตั้งให้เป็นร้านโปรดและตอบโจทย์การไปทานได้ทุกเพศทุกวัยและทุกกลุ่มโดยเฉพาะครอบครัวที่นิยมไปกินกันภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีทั้งลูกค้าประจำและแฟนๆของร้านเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยต่างพ้องเสียงว่าเสียดายอาทิกินตั้งแต่ร้านอยู่ติดกับสัมภากรถนนเจ้าฟ้าเพราะแม่ทำงานตรงนั้นพอย้ายร้านมาพระราม 8 ก็ตามมากินชอบพิซซ่าเบอร์ 4กับคาโบนาร่าจนเรามีลูกลูกเราก็ชอบเดี๋ยวจะแวะไปทานที่สาขาพระราม 8 อีกครั้งนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องคิดถึงแน่ๆเลยค่ะร้านข้างสถานีตำรวจร้านในซอยหลังวัดชนะสงครามร้านริมถนนเจ้าฟ้าสุดท้ายพระราม 8 ภูเก็ตเปิดตรงไหนส่งข่าวบ้างนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเสียดายจังเป็นลูกค้าประจำมาตั้งนานบางครั้งไม่ได้ไปทานที่ร้านแต่ก็สั่งมาทานที่บ้านหาพิซซ่ากับสปาเกตตี้ที่อร่อยแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วเสาร์นี้ต้องไปจัดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นร้านใกล้บ้านมากๆมาบ่อยมากๆอร่อยทุกอย่างโดยเฉพาะสปาเกตตี้คาโบนาร่าเสียดายและเสียใจมากที่ร้านจะย้ายถ้ามีโอกาสไปเที่ยวภูเก็ตจะแวะไปอุดหนุนอีกนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตามกินมาตั้งแต่ถนนเจ้าฟ้ามาพระราม 8 ครั้งนี้ต้องตามไปกินถึงภูเก็ตแน่เลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเสียดายมากครับผมกับแฟนชอบคาโบนาร่าและซุปเห็ดที่นี่มากเลยครับทานที่ไหนก็ดีไม่เท่าที่ลันตาครับเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ